มีดกรีดยางเก่าๆแต่งให้มันใหม่ง่ายนิดเดียวสวัสดีครับผม Hnum thongdang แรงแรงเตือนครับวันนี้ Hnum thongdang ก็จะมาสอนวิธีการแต่งลับมีดกรีดยางเก่าให้กลับมาใหม่ด้วยหินเจียเล็กนั่นเองครับผมมีดไม่ร้อนไม่อ่อนและไม่เสียมีดกรีดยางที่พี่น้องได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีดกรีดยางที่ลับจนเสียทรงลับจนว่าเดือยใหญ่กรีดไม่เข้ากรีดแล้วไม่คมกริบกรีดแล้วยางไม่สวยนั่นเองครับผมเราจะมาแต่งลับใหม่วันนี้ด้วยหินเจียเล็กที่ Hnum thongdang จะมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับรู้ณบัดนี้ครับผมลักษณะของมีดกรีดยางที่พี่น้องได้เห็นก็คือลูกเดือยจะใหญ่และก็เอียงเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกโดยการตั้งลูกเดือยหรือลูกนอให้ได้ตามลักษณะที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเดือยเล็กหรือเดือยใหญ่แต่ในคลิปนี้ Hnum thongdang จะทำเดือยที่เหมาะสมไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเองครับผมให้เหมาะกับมีดกรีดยางที่พี่น้องใช้อยู่หินเจียเล็กที่ Hnum thongdang ใช้ในคลิปนี้ก็คือหินเจียสายอ่อนนั่นเองครับผมหินเจียสายอ่อนก็จะใช้ไฟฟ้าไฟบ้านเรานี่แหละครับผมในความแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์สามารถเจียแต่งลับไม่ว่าพี่น้องจะแต่งมีดใหม่มีดเก่าหรือจะไปลับมีดครัวก็สามารถทำได้ครับผมเมื่อเจียแต่งมาได้สักระยะหนึ่งก็จะเห็นว่าด้านพุงมีดจะมีเนื้อของมีดที่น้อยกว่าเราก็เลยจัดการวิธีนี้ครับผมด้วยการแต่งล็อกหูนอกให้ต่ำลงได้ลักษณะของเดือยที่เท่ากันเมื่อเราได้พุงมีดและหูมีดที่เท่ากันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจียแต่งลูกเดือยกันอีกครั้งหนึ่งก็จะได้มีดที่รูปทรงสวยงามนั่นเองครับผมเจียอีกตัวหนึ่งที่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องคนอาจารย์ถามเข้ามาเยอะมากเลยครับผมก็คือแบบพกพาหรือหินเจียที่มีแบตเตอรี่ในตัวนั่นเองครับผมหินเจียเล็กแบบแบตเตอรี่ก็กำลังไฟก็จะน้อยกว่าหินเจียแบบสายอ่อนนั่นเองครับผมเพราะเราใช้กำลังของแบตเตอรี่ในเครื่องแต่ได้พูดถึงวิธีการใช้วิธีการเจียก็จะใช้ในลักษณะเดียวกันเลยครับผมกำลังก็เหลือเฟือในการแต่งลับมีดกรีดยางก็ยังสะดวกในการพกพาในการเคลื่อนย้ายนั่นเองครับผมการใช้งานก็สะดวกมีดไม่ร้อนไม่อ่อนไม่เสียครับผมสามารถใช้ในลักษณะเดียวกันเลยวิธีการเจียหนุ่มตรงนี้แนะนำว่าเราใช้ขอบของหินเจียในการแต่งทีละนิดทีละนิดนะครับผมเพื่อให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการเมื่อแต่งเสร็จเห็นไหมพี่น้องจะได้รูปทรงตามที่เราต้องการก่อนที่เราจะไปเก็บสรุปให้บางก่อนที่เราจะไปลับด้วยหินและมีเตาแต่งได้รูปทรงตามที่เราต้องการแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการสรุปกันครับผมและหินเจียเล็กอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมที่หลายๆคนถามหาเข้ามากันเยอะก็คือหินเจียเล็กตัวปรับพลังได้นั่นเองครับผมขั้นตอนของการลับสรุปหนุ่มตรงนี้ก็จะให้ใช้หัวหินเจียแหลมที่ในรูปลักษณะของการตั้งสรุปคมนั่นเองครับผมเราจะเริ่มด้านหูมีดก่อนก็ได้หรือจะเริ่มด้านพุงมีดก่อนก็ได้ที่หนุ่มตรงเองแนะนำเสมอว่าวิธีการเจียเราจะไม่เจียให้บางจนเกินไปครับผมเราจะใช้วิธีการแต่งด้วยหินหยาบหินกลางหินละเอียดหินลับเหมือนเดิมครับผมเพราะเราจะใช้วิธีการลับบางแบบคมกริบเจียเล็กจอมพลังก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่น้อง เอฟ ซี ชอบมากๆครับผมส่วนดอกหินเจียก็สามารถทักถามหนุ่มตรงเองนะครับผมมีอยู่ตลอดครับผมหลังจากหนุ่มตรงเองเจียแต่งเรียบร้อยแล้วก็ทำการลับด้วยหินหยาบหินกลางหินลับมีดแล้วก็กัดใส่ประวันเรียบร้อยเราจะมาทดสอบความคมกันครับผมความสวยงามที่พี่น้องเห็นเห็นไหมจากมีดที่นอนในน้องไม่สวยเมื่อกี้เราก็สามารถแต่งลับคมกริบได้เหมือนมีดใหม่ได้เลยครับผมจะกรีดได้เหมือนกับมีดใหม่เลยเพราะว่ามีดที่จุดๆหนุ่มตรงเองก็คือเกรดพรีเมียมทุกเล่มครับผมผมจะไม่ขึ้นฉะนิมจะเวียงว่างอยู่แบบนี้เลยครับผมจะคมกริบจนหมดเล่มนั่นเองครับผมสวัสดีครับผม